สวัสดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณใน 1-30 มิถุนายนนี้นะคะ อ่ะเรามาดูกันว่าในชีวิตช่วงนี้เดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มากันที่ราศีถัดมา ราศีเดี๋ยวอาจารย์ดูว่าราศีอะไร ราศีมิถุนค่ะ ราศีมิถุน การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆและก็ชีวิตรักของคุณ จะเป็นเช่นไรอาจารย์ลืมเปิดไฟ <laughs> มา มันดูมืดๆไปหน่อยใช่ไหม สวัสดีวันหยุดสวัสดีวันอาทิตย์สวัสดี FC สวัสดีชาวส่องด้วย <laughs> ชาวส่องทั้งหลายมาส่องใครกันมาดูกันว่าคนที่คุณส่องชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ มิถุนจ๋าในเดือนนี้ มีความรักขึ้นมาก็มีความรักขึ้นมาอยู่นะ มีชีวิตที่มีความสุขอยู่นะ รอคอยการงานโอเค อ่ะมา อ่ะ1 ถึง 30 มิถุนาค่ะ ราศีมิถุนนะคะ ว่าชีวิตช่วงนี้การงานการเงินความรัก รักใครจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณไหมความรักคุณจะเป็นเช่นไรไพ่ใบแรกค่ะ เป็น8ไม้เท้า ไพ่มองถึงการขยับขยายค่ะ การขยับขยาย การทำงานการมีโอกาส หรือการทำงานที่ดูหนักดูเหนื่อยนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นพวกแพทย์ทำงานเกี่ยวกับวงการแพทย์ช่วงนี้ก็แพทย์พยาบาลพวกนี้แพทย์สนามพวกนี้งาน จะเยอะชุกงานจะหนักมากนะคะ อารมณ์ประมาณเหมือน โอ้ช่วงนี้ทำไมงานหนักงานเหนื่อยแต่เงินน้อยประมาณนี้นะคะ คือไพ่ของคุณช่วงนี้เนี่ยการทำงานบางคนอาจจะมียังมองถึงการขยับขยายการมองไปถึงอนาคต กำลังมองถึงบางคนกำลังมองถึงงานใหม่ๆเป็นงานที่เป็นงานเป็นจ็อบพิเศษที่คุณอยากจะทำขึ้นมานะคะ อารมณ์เหมือนกำลังมองหาลู่ทางก็เรียกมองหาลู่ทางในการขยับขยายให้กับสิ่งที่คุณทำอยู่ นะจ๊ะบางทีคุณทำเนี่ยมันอาจจะไม่โอเคคุณอาจจะอยากขยับขยายหากิจการงานใดเพิ่ม ก็มีโอกาสแต่ว่ายังมีปัญหาและอุปสรรคยังอีกมาก ช่วงนี้คู่แข่งเยอะอ่ะคือถ้าคุณขายของหรือถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับพวกทำงานของตัวเองอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหา เรียกว่ามีปัญหาเฉพาะหน้าที่จะต้องตามแก้ไขตลอดนะคะ มันเป็นปัญหาระยะระยะแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาหนักหรอกทุกชีวิตค่ะมันมีปัญหานั่นแหละเมื่อถามว่ามันมีปัญหาไม่มีทุกชีวิตทุกวันนี้ทุกราศีทุกชีวิต หากินยากขึ้นประมาณนั้นมันหากินยากค่ะ ระวังเรื่องของสภาวะค่าใช้จ่ายอาจจะมีค่าใช้จ่าย เพิ่มพูนขึ้นมาจ่ายตรงนู้นจ่ายตรงนี้จ่ายตรงนั้น ประมาณว่าสถานการณ์เศรษฐกิจรอบด้านไม่ดีสักเท่าไหร่ค่ะมันต้องเหนื่อยมันต้องดิ้นรนน่ะมันต้องดิ้นรน คุณอาจจะมีความเป็นผู้นำในครอบครัว เป็นที่พึ่งพาของญาติ ของพ่อแม่พี่น้องมันก็จะมีปัญหาที่คุณจะต้อง คอยประคับประคองตัวคุณเองก็เรียกว่าการทำงานอย่างเต็มที่ แม้จะมีปัญหาเข้ามาคุณก็จะสามารถขจัดปัดเป่าปัญหาไปได้แต่มันต้องใช้ความอดทนปัญหาจุกจิกบางทีคุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาจุกจิกน่ารำคาญใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ จะมีเข้ามาเรื่อยๆ อาจจะเป็นอะไรที่คุณต้องขบคิดนะจ๊ะอาจจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่า บางทีมันเหนื่อยเนาะบางทีเรามีความรู้สึกว่าโอ้โห นะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยไม่เป็นไรแต่มันมีปัญหาตลอดเวลาเราก็ไม่ไหวเหมือนกันอารมณ์ประมาณอย่างนั้นแหละ ถ้าเจอปัญหาใดๆก็ตามนะคะก็อย่าร้อนไปอย่าเพิ่งกังวลใจไปเพราะว่าปัญหาเนี่ย จะค่อยๆคลี่คลายไปอย่างช้าๆการเวลาจะช่วยสมานแผลต่างๆให้หายดีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆค่ะมันอาจจะถ้ามีการเดินทางอาจจะขลุกขลักอาจจะเกิดความล่าช้า ไม่ว่าจะทำอะไรตอนเนี้ยมันล่าช้าสถานการณ์ทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเขาจะบอกให้คุณทนรอหน่อยทนรอบางคนต้องรอจังหวะดีๆแล้วก็ทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนคือมันยังไม่ใช่จังหวะยังไม่ใช่เวลาที่จะไปทุ่มขนาดนั้นให้รอจังหวะรอเวลานิดนึง อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ คือดูแล้วเนี่ยปัญหาคุณน่ะมันจะคลี่คลายแน่จะทำให้คุณรู้สึกถึงข่าวดีมันจะมีข่าวดีสิ่งที่คุณคาดหวังความสุขเนี่ยมันสิ่งที่คุณคาดหวังและรอคอยอยู่เนี่ยมันจะได้นะคะ เซนส์คุณบอกว่ามันได้แต่คุณรอคอยนานแล้วมันได้หรือยังรอหน่อยรอหน่อย นะคะบางคนถ้าสมมุติว่าคุณตกงานอยู่นะคะหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายย้ายถิ่นฐานย้ายบ้านกลับไปอยู่ที่บ้านเดิมอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วลาออกจากบริษัทเพื่อกลับไปอยู่ที่บ้านอารมณ์ประมาณอย่างนี้หรือจะได้งานใหม่ที่บ้านไหมก็มีเกณฑ์หรือได้กลับไปทำงานที่คุณชอบ เช่นคุณบอกว่าอยู่นี่ไม่ไหวแล้วอยู่ทำงานนี่ไม่ไหวแล้วคุณอยากจะกลับไปทำที่บ้าน ไปมองถึงการทำงานเล็กๆน้อยๆเป็นจ็อบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการเริ่มต้นกับงานใหม่ๆนั่นแหละประมาณนั้นแต่ว่าจะบอกว่าชีวิตที่คุณจะก้าวไปหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงนั้น ก็ค่อนข้างจะไม่ราบรื่น มันค่อนข้างจะไม่ราบรื่นมันไม่ง่ายหรอกค่ะในชีวิตของคนเรามันไม่ง่ายแต่ว่าคุณน่ะจะต้องใช้พลัง ในการที่คุณจะฝ่ามรสุมครั้งนี้ไปให้ได้นะจ๊ะไพ่ของความสำเร็จไพ่ของการต่อสู้เข้ามาเพราะฉะนั้นมองถึงความสำเร็จของคุณรออยู่ในภายภาคหน้า มาในเรื่องของความรักค่ะในความรักเหรอ บางคนน่ะที่ผ่านมาในอดีตมันมี Two of Cups มันมีความรักอยู่ตรงเนี้ยแต่ความรักเนี้ยมันเป็นเติร์ดไหมมันมีเราสองสามคนไหมมันไม่ได้ราบรื่นเลยบางทีเรารักเขาชอบเขาเรารู้สึกว่าการที่เราทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจไปให้กับเขาเนี่ยเรารอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่าเราไม่ได้อะไรกับความรักครั้งนี้เลยก็ได้หรือบางทีมันก็เติมเต็มคุณในบางสิ่งบางอย่างบางทีมันเติมเต็มไม่เท่ากับที่ใจคุณต้องการน่ะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเซ็งเซ็งรู้สึกไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกถึงความอึดอัดก็ได้บางคนอึดอัด แค่อยากพักมากกว่าไม่ได้อยากเลิกออกไปหรอกแค่อยากพักบางคนมีเกณฑ์ของการได้พักเบรกกันนะคะในคนบางคน ขอดู Ace of Wands หน่อยมันคืออะไร ถ้าคุณรอคนเก่าๆอยู่ก็ยังมีข่าวดีของคนเก่าๆในความสัมพันธ์นะคะ ไปกันที่คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคนโสดคนโสดคนโสด คนโสดเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยมากกับพูดตรงๆนะเกิดเหน็ดเหนื่อยกับงานที่ทำเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตเหมือนคุณบอกว่าถ้ามันไม่มีใครเข้ามาก็อยู่แบบนี้แหละ ถ้ามาแล้วไม่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลถ้ามาแล้วไม่ได้ดั่งใจปรารถนาถ้ามาแล้วไม่ได้ช่วยอะไรกับคุณเนี่ย คุณก็อาจจะไม่ต้องการก็ได้นะเหมือนการมาของใครบางคนที่คุณวาดหวังไว้เนี่ยการที่คุณจะมีคนรักสักคนหนึ่งก็อยากได้ความช่วยเหลือเกื้อกูลให้ความยุติธรรมฉันรักเธอเธอรักฉันเกื้อกูลซึ่งกันและกันมากกว่า ก็ยังมองถึง คิดถึงปัญหาเก่าๆมากกว่านะยังไม่มีคนเข้ามาที่เด่นชัดมากนักค่ะ รักซ้อนล่ะ รักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ มันจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังคงไม่ชัดเจนค่ะบางทีคุณก็เครียดกับปัญหาเนาะมันเป็นความรู้สึกของบางทีเราก็ยังอยากละทิ้งจากความสัมพันธ์นี้แหละแต่ว่าละทิ้งแบบไหนก็ พยายามทำใจพยายามเดินออกมาหรือพยายามเครียดอะเครียดกับความกดดันที่มีอยู่นะตรงเนี้ยเหมือนเราอยู่ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้นะเรารู้สึกอึดอัดอะ เรารู้สึกอึดอัดในความไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปทางไหนดีในความสัมพันธ์นี้จะควรจะไปต่อแบบนี้ดีไหมหรือว่าควรจะหยุดไปเลยหรือว่าควรจะให้โอกาสต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณไม่ค่อยสุขใจสักเท่าไหร่ค่ะ อ่ะไปที่ รักสามเศร้าเราสองสามคนกันรักสามเศร้า รักสามเศร้าเราสองสามคนถ้าคุณวาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มันยังจับต้องไม่ได้นักมันยังมีปัญหาคุณอาจจะเป็นบุคคลที่สามของเขาหรือใครมาเป็นบุคคลที่สามของคุณเรามีใจที่ตรงกันแต่ถ้าคุณคิดว่าในความรักนี้มีใครมาขายฝันคุณไหม เขามาหลอกลวงมาขายฝันมาพูดจาหวานล้อมให้คุณได้หลงไหลให้คุณได้รอคอยให้คุณอยู่ตรงนี้เนี่ย อาจารย์มองถึงความสัมพันธ์ของรักซ้อนเนี่ยถ้าเดินออกมาได้ก็คงจะดีนะคะเพราะว่ามันคุณรู้อ่ะมันเติมเต็มให้คุณอ่ะได้มีความสุขได้ได้อิ่มเอมใจได้แต่ว่ามันไม่ใช่ความสุขที่จีรังและยั่งยืนเลยนะจ๊ะมันเหมือนใครบางคนในที่นี้ยังแอบหลอกคุณไปวันวันหนึ่งหรือคุณอาจจะเป็นแค่ตัวเลือกของเขาก็ได้ นะจ๊ะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะไพ่แนะนำบอกว่า ไพ่แนะนำบอกว่าลองให้โอกาสกับตัวเองดูไหมบางครั้งอาจจะให้โอกาสบางคนมีคนใหม่คนเก่าๆเข้ามานะคะคนเก่าๆที่เลิกไปแล้วคนเก่าๆที่เคยเป็นประเด็นกันห่างหายกันไปเขาอาจจะยังมาขอโอกาสเคยทะเลาะเบาะแว้งกันและกันเคยเป็นความสุขซึ่งกันและกันยังลืมไม่ลงเนี่ยความ ไพ่แนะนำบอกว่าคุณดูว่าจริงๆการที่คุณออกมาจากจุดๆนี้มันเป็นการปลดปล่อยตัวเองออกมาแล้วและคุณอยากจะกลับเดินกลับไปให้โอกาสเขาหรือจริงๆคุณอยากจะให้โอกาสเขาหรือให้โอกาสตัวคุณเองคะ ไพ่บอกว่าบางครั้งนะการให้โอกาสไม่ได้มีไว้บ่อยๆสำหรับคนที่ไม่ได้แก้ไขได้แต่แก้ตัวนั่นแหละประมาณนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปฉันบอกด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ